กว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยเพิ่งรู้ว่าได้ดำเนินตามพระราชดำริเรื่องของการเกษตร โดยที่เข้าไปสัมผัสกับเกษตรมากขึ้น จนกระทั่งเข้าใจและได้เข้าถึงและนำมาซึ่งการพัฒนางานด้านการเกษตรมากมายนะคะ ไม่เคยคิดเลยว่า เราจะได้มาอยู่ในสถานที่ที่ได้มีโอกาสสร้างเกษตร ในเชิงของทฤษฎีใหม่ ในเชิงของการสร้างให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืน ดีใจที่วันนี้ส่วนหนึ่งของชีวิตได้ทำเกษตรอยู่ที่วังน้ำเขียว แล้วก็ต้องถือว่าเราได้มีโอกาสสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่ แล้วทำให้เป็นทางเลือกใหม่ของคนที่ทำเกษตรด้วยเป็นเกษตรลักษณะที่ มีราคาต่ำ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด มันสำปะหลัง วันนี้เกษตรกรในวังน้ำเขียวกลับมามีอาชีพเรื่องของการปลูกดอกไม้ เพาะพันธุ์ดอกไม้นะคะ แล้วก็มีพืชอีกหลายๆอย่างที่ได้เกิดขึ้นไม่ว่าเป็นกาแฟ นะคะ ไม้ผล ไม้ดอกไม้ประดับ รู้สึกว่ารักประเทศไทยค่ะ ประเทศไทยได้ทำให้เราเห็นว่า เกษตรไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด เกษตรสามารถทำให้ชีวิตของเราเนี่ยดำเนินตามรอยพระราชดำริได้ในเชิงของคำว่าพอเพียง คำว่าพอเพียงนี้ไม่จำเป็นจะต้องเล็กนะคะ แต่เราจะต้องหยุดในจุดที่เราคิดว่ามันเพียงพอกับชีวิตของเราแล้ว